ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ คำถามที่คุณสงสัย เราจะค้นทุกคำตอบใน
สงสัยไหมเล่า
อย่านอนเวลานี้นะลูก เดี๋ยวผีอำ มันเป็นช่วงผีตากผ้าอ้อม
หลายคนคงเคยได้ยินประโยคนี้มาบ้าง แต่เชื่อว่าหลายคนก็ยังไม่รู้ช่วงเวลาผีตากผ้าอ้อมมันคืออะไร จะมีผีหรือวิญญาณจริงไหม หรือถ้านอนแล้วจะเกิดอะไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน ช่วงเวลาของผีตากผ้าอ้อมตามความเชื่อเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินลับขอบฟ้า โดยประมาณจะอยู่ที่ช่วงเวลา ห้าถึงหก โมงเย็น โดยเราจะเห็นแสงโพเพลแสงพลบค่ำ หรือจะเรียกอีกอย่างว่าแสงสนธยา โดยเฉพาะทางทิศตะวันตกในเวลาหัวค่ำของบางวัน ตามความเชื่อโบราณเชื่อกันว่าในช่วงระยะเวลานี้ จะเป็นช่วงที่เชื่อมต่อกันระหว่างโลกมนุษย์ โลกที่สาม จะมีพูดผีปีศาจมากมายออกมาในช่วงนี้ แต่เรื่องราวสำคัญก็คือผีบางตนที่ตายทั้งกลมหรือตายพร้อมลูก ก็มักจะพากันออกมาซักผ้า แล้วก็ตากผ้าอ้อมในช่วงเวลานี้นั่นเอง ขณะที่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ โดยให้ข้อมูลจากสมาคมดาราศาสตร์ไทย บอกถึงข้อมูลเกี่ยวกับช่วงเวลาเกิดแสงสนธยา ว่าเป็นแสงสว่างบนท้องฟ้าเวลากลางคืนในช่วงเวลาโพเพลก่อนท้องฟ้าจะมืดสนิทหลังจากดวงอาทิตย์ตก และเวลาเช้ามืดก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นนั้น ทางดาราศาสตร์และก็การเดินเรือเรียกว่าแสงสนธยา หรือแสงเงินแสงทอง เป็นแสงที่เกิดจากการกระเจิงของแสงอาทิตย์ในบรรยากาศโลก ยิ่งดวงอาทิตย์อยู่ต่ำกว่าขอบฟ้ามากเท่าใด แสงที่กระเจิงจากบรรยากาศชั้นบนลงมายังชั้นล่างก็ยิ่งน้อยลงมากเท่านั้น ทำให้ท้องฟ้ามืดมากยิ่งขึ้น ส่วนการที่ห้ามนอนในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น จากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์โดยเว็บไซต์สุขภาพดี ก็ให้ข้อมูลว่าการนอนหลับในช่วงเวลาเย็นก่อนพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า หรือช่วงเวลาโพเพนั้น อาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามีอาการมึนหัว ปวดหัวตอนตื่นขึ้นมา ก็เพราะช่วงเวลาเย็นหรือหัวค่ำเป็นช่วงที่อุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลง รวมถึงบ้านและก็ห้องที่รับความร้อนตลอดทั้งวัน ก็เริ่มที่จะคลายความร้อนอบอ้าวออกมา พอเราตื่นช่วงนี้ร่างกายก็จะสับสนและปรับตัวไม่ทัน สมองก็จะคิดว่าเราควรจะพักผ่อนแล้วก็นอนยาวเลยไปจนถึงเช้า แต่พอเราตื่นก่อนเช้า ก็จะทำให้เรารู้สึกนอนไม่เต็มอิ่ม และข้อเสียอีกข้อหนึ่งคือการนอนในช่วงนี้ก็จะทำให้นอนไม่หลับในช่วงกลางคืน หากเราต้องการหลับในช่วงเวลานี้จริง ก็ควรจะงีบหลับสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที และก็ควรเลือกเวลาสักบ่ายสองหรือบ่ายสามโมงแทน เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการนอนเวลากลางวัน ความเชื่อของคนโบราณล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน การออกกุศโลบายต่างๆ ก็เพื่อเตือนให้ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตที่ไม่ประมาท รู้อย่างนี้แล้วก็อย่านอนช่วงเวลาผีตากผ้าอ้อมกันนะ ทุกคน
Wow.